บทบาทของชาโดว์ทั้ง 8 ตัวตน เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเอง LEELAB ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันข้อมูลต่อจากนี้มีการสปอยนะครับ ใครที่ไม่อยากโดนสปอยขอให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อน
Venice, LA got the people saying, Brooklyn saying, RCN saying, Vegas saying.
หนึ่งในงานอดิเรกของชาโดก็คือการ roleplay เป็นบทบาทต่างๆ ตามสถานการณ์ บางเหตุการณ์เขาไม่อาจใช้ตัวตนของซิดคาเกโนหรือชาโดในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยตรงได้ เขาเลยจำเป็นจะต้องสร้างตัวตนอื่นขึ้นมาแทน อีกอย่างคือมันดูสนุกกว่า และการเฉลยในตอนสุดท้ายว่าตัวตนอื่นนั้นก็คือชาโดเอง มันก็ให้ความรู้สึกเซอร์ไพรส์ลึกลับและน่าค้นหา เขาเลยชื่นชอบช่วงเวลาเหล่านี้มาก รวมถึงช่วงเวลาที่แว่น OPHTUS จะออกมาด้วย แว่นตาเกมเมอร์สุดเท่รุ่น Spitfire เหมาะสำหรับคนที่เป็นสายเล่นเกม หรือต้องทำงานอยู่หน้าจอนานๆ จะใส่แฟชั่นก็ได้ เพราะตัวแว่นมีดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่หรูหรา วัสดุยังทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษ ทนทานต่อแรงกระแทกและบิดงอ ที่สำคัญคือใส่สบาย ใส่นอนยังได้เลยครับ ผู้ที่มีค่าสายตาก็สามารถไปวัดได้ที่สยามนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook OPHTUS โดยสามารถใช้โค้ด LEELAB เพื่อรับส่วนลดเพิ่มอีก100 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับ มาที่หัวข้อของเรากันต่อ บทบาทในแต่ละตัวตนของชาโด บทบาทของคาเกโนะมิโนรุ เด็กหนุ่มม.ปลายผู้ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นพลังในเงามืด ในตอนกลางวันเขาคือชายผู้ไม่ทำตัวโดดเด่น เฝ้าฝึกฝนวิชา ศิลปะการต่อสู้ทุกแขนง เฟ้นหาพลังเวทที่เหนือธรรมชาติ และต้องการเอาชนะอาวุธได้ทุกประเภท แม้แต่ระเบิดปรมาณู บทบาทของนักล่าอันธพาลผู้สง่างาม ตัวตนในยามค่ำคืนของมิโนรุเขาจะใส่โม่งสีดำ ชุดสีดำ พกชะแลงติดตัวไว้เสมอ แม้จะมีศิลปะการต่อสู้ถึงขั้นต่อกรแบบ1ต่อ1กับอดีตทหารได้ แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะชนะลูกปืนทำให้โชว์ความสามารถได้แต่ในเหตุการณ์เล็กๆ เช่น ไล่จัดการพวกแก๊งเด็กเว้นก่อกวนเมือง หรือจัดการพวกลักพาตัวเรียกค่าไถ่เรียกว่าเป็นบทบาทที่ยังห่างไกลกับการเป็นเทพในเงาอยู่หลายขุม บทบาทในฐานะซิดคาเกโนลูกชายคนเล็กแห่งตระกูลคาเกโนขุนนางชั้นบารอน เกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลางที่ไม่ได้กดดันอะไรมากนัก เบื้องหน้าทำตัวไม่โดดเด่น อยู่ในระดับกลางๆของทุกเรื่อง ทั้งการเรียน วิชาดาบ ฐานะทางสังคม แต่ก็ใช่ว่าจะไม่โชว์อะไรเลยนะครับ ก็มีโชว์อยู่บ้าง อย่างตอนเล่นเปียโนในฐานะลูกศิษย์ของเอฟไซลอน ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากเหล่าขุนนางมากมาย ในตอนกลางคืนก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกฝนอย่างหนัก เนื่องจากเป็นโลกที่มีพลังเวททำให้มีกำลังใจที่จะทำตามความฝันอย่ากลายเป็นพลังในเงามืดได้แน่นอน ในยามวิกาลจึงออกไล่ล่าเหล่ากองโจรตามป่าตามภูเขารอบเมือง เพื่อฝึกฝนและหารายได้จากโจรมาเก็บไว้ ระหว่างทางก็ออกตามหาพวกพ้องเหล่าคนที่จะกลายเป็นเจ็ดเงาอีกด้วย หลังจากเข้าไปพัวพันกับการช่วยเหลือโรสโอเรนาในวัยเด็กจากโจรลักพาตัวโดยบังเอิญทำให้ซิดในวัยเด็กได้รับอีกฉายาหนึ่งว่า จอมโจรสเลเยอร์สุดเท่ซึ่งมีแค่โรสเท่านั้นที่รู้ถึงฉายานี้ หลังจากการล่ากองโจรอย่างมากมาย เขาก็ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับองค์กรลับลัทธิเดโบรอสที่เดิมทีเป็นแค่ตำนานของโลกนี้ และมันก็เป็นเรื่องแต่งของซิดที่เขาโม้ให้เหล่าเจ็ดเงาฟัง แต่ดันมีอยู่จริงๆ แต่ซิดก็ยังไม่รู้และคิดว่าพวกมันเป็นแค่กลุ่มโจรเฉยๆ คือในต่างโลกแห่งนี้เนี่ยพวกโจรมันมีเยอะมากครับ มีแม้กระทั่งนครไร้กฎหมายทำให้ซิดคิดว่าพวกที่มาก่ออีเวนต์สร้างความวุ่นวายเนี่ยมันก็คือพวกโจรเหมือนกันหมด บทบาทในฐานะชาโดว์ชายผู้ที่เป็นผู้นำขององค์กรชาโดว์การ์เด้นแต่เดิมชาโดคิดว่าเขาจะดำเนินการแต่เพียงผู้เดียว เพราะไม่น่าจะหาเพื่อนได้ แต่ดันมีคนหลงไหลไปกับอุดมการณ์ของเขาที่บอกว่าจะจัดการลัทธิเดโบรอส เพราะคนต้องทุกข์ทรมานเพราะปีศาจสิงสู่ที่พวกมันทดลองทำให้เกิดเป็นองค์กรชาโดว์การ์เด้นขึ้น เนื่องจากการฝึกฝนอย่างหนักในวัยเด็กทำให้บทบาทของชาโดเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งทั้งด้านวิชาดาบและพลังเวท เป็นตัวตนที่บรรลุความตั้งใจใดๆอย่างของเขาในชาติก่อน บทบาทชาโดในความคิดของเขา มันก็คือตัวตนที่ไล่ตบโจรอย่างลับๆ แต่มันก็ไม่เท่เลยเปลี่ยนเป็นผู้เร้นกายในเงาที่ไล่ล่าเงานั่นเอง มันเลยเป็นที่มาของชื่อชาโดด้วย และแน่นอนครับว่าไม่ได้เป็นบทบาทที่ขาวสะอาด คือฆ่าได้ก็ฆ่า ช่วยได้ก็ช่วย หาผลประโยชน์ได้ก็ทำ บทบาทของชาโดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเท่ครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง น้ำเสียงที่เคร่งขรึม คำพูดที่มีในความเบื้องหลัง หรือแม้กระทั่งฉากเปิดตัวอีเวนต์ต่างๆ ก็จำเป็นต้องอลังการ และอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เป็นสัญลักษณ์ของความมืดอันแข็งแกร่งทรงพลัง ในมุมมองของบุคคลอื่นที่มีต่อชาโดไม่เหมือนกันเลยครับ ในมุมมองของลัทธิเดโบรอส ชาโดคือศัตรูตัวฉกาจที่อยู่ดีๆก็โผล่มา ไล่ทำลายบุคลากร แผนการต่างๆของพวกตนจนย่อยยับ แถมยังเอาวัตถุดิบอย่างปีศาจสิงสู่ไปเป็นพวกตัวเองอีกทำให้ลัทธิเดโบรอสขาดแคลนปีศาจสิงสู่มากๆ ในมุมมองของคนทั่วไปที่ฉลาดหน่อยเนี่ย อย่างอเล็กเซีย เธอก็จะมองว่าชาโดไม่ใช่ทั้งศัตรูและก็มิตร แต่ก็เอนเอียงไปทางมิตรมากกว่า เพราะทุกครั้งที่ชาโดปรากฏตัวมาเจออเล็กเซียเนี่ย มักจะมีคำใบ้สู่อีเวนต์บางอย่างเสมอ บวกกับหลักฐานที่เธอได้เห็นจากตาและรวบรวมมา อเล็กเซียเลยมองว่าชาโดเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูขนาดนั้น ในทางกลับกันอย่างไอริส แต่เดิมที่สองจิตสองใจ แต่หลังพ่ายแพ้ชาโดอย่างหมดรูป ด้วยความโกรธแค้นก็มองชาโดเป็นศัตรูทันที บวกกับเป็นคนหูเบา โดนไส้ศึกปั่นหัว ไม่เชื่อแม้กระทั่งน้องของตัวเอง ปักลิ่มไว้เลยว่าชาโดและองค์กรเป็นศัตรู ต่างคนก็ต่างมุมมองนั่นเองครับ บทบาทในฐานะจิมินะเซเนน หนึ่งในความใฝ่ฝันของชาโดนั่นคือการทำให้คนรอบข้างมี reaction ที่ตื่นตกใจกับตัวตนที่เขาสร้างทำให้ผู้คนคาดเดา อยากรู้อยากเห็น อย่างเช่น คนที่ท่าทางอ่อนแอแต่กลับแข็งแกร่ง ตัวตนของจิมินะจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อโชว์ในเทศกาลประลองยุทธเทศกาลบูชินนั่นเอง บทบาทนี้ได้รับความช่วยเหลือโดย Number 13 New ในการปรับแต่งหน้าตาของชาโดให้ออกมาดูท่าทางอ่อนแอ จืดชืด ดูกระจอก สไตล์วิชาดาบของจิมินะก็เน้นท่าสวยงามที่ใช้จริงไม่ได้ แต่ด้วยความสามารถของชาโดทำให้ท่าดาบอันงดงามที่เอาไว้ประกวดใช้ได้จริงๆ ซึ่งมันก็สร้างจุดสนใจให้กับผู้คนตามจุดมุ่งหมายของชาโดนั่นเอง บทบาทในฐานะจอห์นสมิธ เนื่องจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของร้านมิซึโกชิของแกมมาทำให้ร้านค้าดั้งเดิมขายกันไม่ออก สมาพันธ์การค้าซึ่งเกี่ยวข้องกับลัทธิเดโบรอสจึงวางแผนที่จะทำลายร้านมิซึโกชิเพื่อเป็นการตัดสินกันไปเลยว่าใครจะกุมอำนาจด้านการค้าขายในแถบนี้ซึ่งก็มีแนวโน้มสูงมากที่ร้านมิซึโกชิจะแพ้ เพราะสมาพันธ์การค้าณตอนนั้นเนี่ยยังมีเครือข่ายที่กว้างกว่าอีกทั้งยังมีประสบการณ์มากกว่าแม้พวกอัลฟาหรือแกมมาจะฉลาดเนี่ยแต่ก็สู้พวกพ่อค้ามากประสบการณ์ไม่ได้ครับแถมยังไปเปิดศึกกันตรงๆอีกทำให้โดนเพ่งเล็ง ชาโดไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงโดยตรงได้ครับเขาเลยต้องปล่อยให้สมาพันธ์การค้าทำลายร้านมิซึโกชิและเขาก็จะทำลายสมาพันธ์การค้าแบบลับๆอีกทีหนึ่งโดยการที่เขาเนี่ยจะขโมยเงินของพวกมันทั้งหมดมาเพราะตัวของชาโดเนี่ยต้องการเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับโดยที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรใดๆเลยเขาเลยต้องปลอมตัวเป็นบุคคลที่3โดยได้รับการช่วยเหลือจากยูคิเมะและปลอมตัวเป็นสายลับนามจอห์นสมิธแผนของจอห์นสมิธเนี่ยก็คือการปล่อยธนบัตรปลอมเพื่อดิสเครดิตสมาพันธ์การค้ารวมถึงร้านมิซึโกชิให้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของธนบัตรปลอมคือเขาเนี่ยกะจะให้ล่มไปทั้งสองเจ้าเลยครับและเขาก็จะเอาเงินที่ขโมยมาจากสมาพันธ์การค้าเนี่ยมาสร้างร้านมิซึโกชิขึ้นมาใหม่แต่แผนนี้ก็ถูกทำลายเพราะกลุ่มเจ็ดเงาครับที่อ่านแผนของเขาออกและก็สร้างหนทางที่ดีกว่าขึ้นมาทำให้ชาโดเนี่ยไม่ได้เงินสักเหรียญเลยในบทบาทนี้สไตล์การต่อสู้ในบทบาทของจอห์นสมิธก็ค่อนข้างโดดเด่นครับเพราะเขาจะใช้ด้ายในการต่อสู้เป็นด้ายที่สร้างมาจากสูตรสลามที่ใส่พลังเวทเข้าไปครับทำให้เป็นรูปแบบการต่อสู้แบบใหม่ที่ไม่มีในต่างโลกนั้นบทบาทในฐานะซูซูกิโฮปลูกชายของนายกตระกูลโฮปหนึ่งในนักเรียนห้องเดียวกับชาโดซูซูกิเป็นบุคคลที่ทำตัวได้จืดจางพอๆกับเขาจนชาโดต้องเก็บเอามาอ้างอิงหลังจากที่ลัทธิเดโบรอสบุกโรงเรียนและแอบใส่ปลอกคอซึ่งดูดพลังเวทของเหล่านักเรียนถ้าพลังเวทหมดปลอกคอก็จะระเบิดซูซูกิได้เสียชีวิตลงเพราะพลังเวทหมดจนปลอกคอระเบิดและไม่มีนักเรียนคนไหนเอะใจถึงปลอกคอนี้เลยรวมถึงแผนการเบื้องหลังของลัทธิด้วยทำให้ชาโดต้องปลอมตัวเป็นซูซูกิเนื่องจากลอกเลียนวิชาแต่งหน้าจากนิวทำให้เขาเนี่ยปลอมตัวเป็นใครก็ได้เลยครับบทบาทของซูซูกิก็คือการเป็นตัวชี้ทางบอกใบ้ความจริงที่ซ่อนอยู่ในอีเวนต์นี้ให้พวกตัวละครหลักได้หาวิธีแก้ปัญหานั่นเอง เป็นเหมือนโคนันเลยครับการปลอมตัวเป็นซูซูกิก็ทำให้ชาโดเนี่ยได้ต่อสู้ด้วยแต่เขาก็ต้องใช้ปากกาที่ทำมาจากสูตรบอดี้สลามในการต่อสู้หลังจากที่เขาต้อนคนร้ายจนจนมุมก็จะเผยตัวจริงออกมาเป็นชาโดและเข้าเผด็จศึก บทบาทในฐานะแจ็คเดอะริปเปอร์อาณาจักรมิดกาถูกครอบครองจากเงามืดโดยพวกขุนนางที่รับคำสั่งจากลัทธิเดโบรอสเรียกว่า13ดาบราตรีชาโดไม่คิดที่จะกำจัดขุนนางเหล่านั้นด้วยกฎหมายอยู่แล้วครับเขาอยากจะใช้ความชั่วร้ายในการทำลายความชั่วร้ายบทบาทของฆาตกรต่อเนื่องอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์จึงถือกำเนิดขึ้นฆาตกรที่แต่งกายเป็นชุดตัวตลกไล่ฆ่าเหล่า13ดาบราตรีขุนนางที่เกี่ยวข้องกับลัทธิอย่างสยดสยองหลังจากที่ไล่ฆ่าเหล่า13ดาบราตรีจนหมดสิ้นแจ็คเดอะริปเปอร์ก็หายตัวไปจากอาณาจักรมิดกาและทิ้งตำนานฆาตกรต่อเนื่องไว้เบื้องหลังใครที่อ่านนิยายเล่ม5มาแล้วเนี่ยตัวละครที่มีชื่อว่าคริสติน่าเนี่ยดันชอบชาโดครับและคิดว่าเขาเท่ทำให้เธอเนี่ยปลอมตัวเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ต่อจากชาโดและไล่ฆ่าเหล่าขุนนางที่คิดการชั่วอยู่เบื้องหลังแทนโดยคริสติน่าเนี่ยเชื่อว่าชาโดเนี่ยมอบหน้าที่นี้ให้กับเธอ และนี่ก็คือ 8 บทบาทที่ชาโดเคยเป็นมาครับ และเรื่องราวต่อจากนี้ในอนาคตครับก็จะมีบทบาทอื่นๆอีกแน่นอน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day. Night and day.